ล่าสุดอั้มพัชราภาหวั่นเป็นซึมเศร้าไม่ออกจากบ้านเลย อั้มพัชราภาเป็นเพื่อนซี้รู้จักกันมานานสุดๆสำหรับคู่ของซุปตาตองภัครมัยกับซุปตาสาวอั้มพัชราภาก่อนหน้านี้เพิ่งไปเที่ยวทะเลกันมากับแก๊งเพื่อนๆล่าสุดนักแสดงสาวตองได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าเรามีปัญหาสุขภาพต้องกินยาด้วยตอนนี้กินวันที่สองเราปรับตัวไม่ได้ปกติเราไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วมีช่วงที่โควิดระบาดเพื่อนจะส่งข้อความมาเลยว่าสบายเลยสิไม่ออกจากบ้านแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราเป็นคนที่ไม่ชอบออกจากบ้านแต่นานๆต้องไปทีถ้าไม่ไปเหลือโดนด่าอ้ำก็บอกว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยเธอไม่ออกไปไหนเลยฉันว่าเธอไม่มีความสุขแต่เราหน้านิ่งแบบนี้อยู่แล้วอ้ำเลยถามว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กหรอเราก็บอกว่าเป็นตั้งแต่เด็กเลย